เอาละครับทุกคนสวัสดีครับผมเดี๋ยวขอแก้เกมแป๊บนึงนะบั๊ก เข้าใหม่เลย เอาละทุกคนหลังจากที่ผมได้ออกคลิป ตัว6นั่นเองผมก็ได้ เล่นนักรอบเยอะมาก ก็จะเห็นได้ว่าเซฟผมเยอะมาก นี่คือจิโกะตันบางไคนั่นเองเฮ้ยต้องเพิ่มเสียงนิดนึง ความเร้าใจของเกมนะ มาแล้ว
Can you survive?
ต้องถามว่าใครนะฮะ
Ready?
ตอนมันบังใครนะ
よほどその命いらぬと。
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MR Dominic Gaming Caster TV นั่นเอง สกัดเทนโช
見せてやれるのは一瞬だ。本気で行くぜ。
อือหือ อือหือ
本気で行くぜ。
ไม่โดน ต้องโดน โหโอ้โหโอ้โหกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันจะกัดเทนโช ไงล่ะไอ้กาก สลบเมือกเอื้อ เอื้อ ข้ามไปเลยนะ เกียร์ดู นี้สุดการต่อสู้ความเร็วนะระหว่าง อีนมโตอีนมกระดานนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ ความเร็วความเร็ว
なるほど。
ดีเย อะ
Can you survive? Ready?
กูไม่จี
Fight! 行くぞ。
โอ้
行くぞ。
อือหือ
行くぞ。
อือหือ แม่นที่หาย
気をつけろよ。
ชาร์จแม่งเลยนะ ปล่อยท่าตายไปอย่างเดียว
気をつけろよ。
ท่าตายนี่จะเหมือน มาลีเดอร์นะ เรียบร้อย บอกแล้วว่าเร็วนะ จะสู้ด้วยความเร็วแสงนะเฮียนั้นแม่งกว่าจะผ่านได้รอ4 ชั่วโมงเลย จนแบบผมหมดเลยนะทีเดียวเชียวนะไอเซนนะ ก็รู้จักกันดีนะไอเฮียนี่เองเจ้าเก่าเจ้าเดิมไอ้สัส
手伝いに来てやったぜ、レンジ。
อะไรนะแค่จะไม่ชอบใช้มันเท่าไหร่มันโง่นะ
Can you survive? Ready?
เราจะเก็บอิจิโกะนะ ก็รู้ว่าท่าไม่ธรรมดาไอ้เหี้ย อือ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  อือ อาจจะแหลกๆไปนิดนึงนะต้องเข้าใจนิดนึงนะเน็ตกูไม่ดีเน็ตกูไม่ดี อืมอืมอืม อืมอืม อือหืออือหือทำไมดำๆมันก็ไม่รู้นะ โอ้โห โอ้โห ยัดเค โหดชิบหาย กูยังเห็นอะไรตอนใช้ท่าไม่ตายเลย เห็นอิจิโกะ ที่ประหารของ อะไรวะ ไม่รู้เฮียจำมันนะ โอ้โอ้โหโอ้โห รอเลย อืออืออือ เออ เอ้ยโอ้โหมันล็อกได้ว่ะ เออ โอ้ โอสการ์เทโช แม่เจ้าโอ้โห เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย นี่ไม่ตามเนื้อเรื่องนะเราจะชนะก็ตามแต่แม่งก็ต้องตามเนื้อเรื่องอยู่ดีอะ วันนี้โผล่มาที่บ้านแล้วนะตั้งแต่ที่ไปช่วย มาเรียบร้อยนะ กูไม่อยากสปอยมากเฮียแต่กูโดนลิขสิทธิ์
Can you survive?
อันนี้
Ready?
เราจะมาดูท่าไม่ตายตอนนี้กันนะ มันก็จะกัดเทนโชแหละ ธรรมดามันนี่บางใคร ไอ้นี่ของเราใช้ร่างคอนโดนะ จากที่เราดูมานะ ที่กูดูข้าวจากเนื้อเรื่องนะ ฟาดเอาเฉย จะโหดจังเลย จะต้องฟังใครละ
手加減はできねえぜ。
ทำอะไรวะเนี่ย เอาเสร็จกู โอ้โห เรียบร้อยนะ โอ้ย ก็จะทีมในการต่อสู้แต่ละรอบนะ เดี๋ยวผมจะว่ากะจะแคสเกมนี้มันท้ากันมานะ มาท้ากูแล้วก็กูใคร <laughs> อันนี้คือตอนในเรื่องที่ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้แม่งเลือดโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย การโชว์ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใส่โล่เอาของกูไปแดก แหกปากร้องทีนี่กู ไม่สลบ กูมั่งกูมั่งกูมั่งมั่ง อี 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 โอ้โอ้โอ้ อีอี อี
見せてやれるのは一瞬だ。
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่สู้ยากสัสๆเลยนะ
本気で行くぜ。
ไม่โดนนะ ว้าวว้าว
本気で行くぜ。
ไม่โดนอีก ไม่ไหวละ มันจะตีเร็วมันจะตีเร็วไหม ถ้ากลับมาโชว์ปล่อยแล้วมันชุด ร้อยไงละ ตอนแรกกูจะแพ้กูจะชนะวันนี้ รอบนี้แน่ๆ เอาแดก เอ้ยอะไรล่ะโอ้โหกูไม่จะชนะแล้วกูแทบตายเลย โอ้โหไอ้นี่คือเดี๋ยวก็มา สู้ต่อ คืออิจิโกะไม่ไหวแล้ว สู้ต่อไม่ไหวแล้วนะเจ็บมาก นี่ก็จะมาสู้แทนนะ โอ้
なんだか知らねえが、
โอ้โอ้
急に動きが止まりやがった。
โอ้ โอ้
Can you survive?
คือมันเล่นอิจิโกะเราพระเอกของเรานั่นเองฮะ คืออันนี้ผม มันหายตัวเนี้ยมันคงค่อยชอบเท่าไหร่ สิ่งที่มันทำได้คือ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะไอ้เนี่ยแต่ว่ามันก็โหดใช้ได้อยู่ ถ้าไม่ตายมันก็แล้วกัน แต่ว่า ตัวนี้มันเร็วกว่า อืม โหอันนี้มันขี้โกงโอ้โหโอ้โหมึงแม่งเถื่อนสัส อืมอืม
気をつけろよ。
อืมอืม เตรียมตัวเนี่ย เซโร่ อืมอืม โอ้โห เถื่อนมาก จะทำตายอย่างเดียว อืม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  อืม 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 อืมอืม อืมอืมเรียบร้อย ท่าภาษานะถ้ามาคู่อย่างนี้ ถ้ากัดเทนโชไม่ก็ปล่อยได้โคตรรัวเลยนะ คือถ้าไม่ตายอิจิโกะมันจะอะไรไม่รู้ อันนี้คือมึงต้องท่าภาษาใส่เฮียนี่ให้ได้นะ ไม่รู้ คือลูเคียแม่งสู้ไม่ไหวแน่นอนนะ ดูจากสภาพไอ้เฮียนะ มันบอกเลย ลูเคียสู้ไม่ได้นะ เพราะลูเคียมันกากเกินไปที่จะสู้กับเฮียนี่ได้นะ มึงดู ฮาคุเรนะ ถ้าชื่อโหไอ้เฮีย สัตว์เฮียนี่ก็เถื่อนเพราะ เดี๋ยวผมจะข้ามอันนี้ไปนะ เพราะมันยาก เอาละแล้วผมจะเราข้ามตอนมานั่นเอง <laughs> ลูเคียก็เป็นภาพนี้แล้ว อิจิโกะก็ต้องมาสู้กับไอ้ปีนี่ ยัง เออวะใช่ใช่ ดูผิดโทษ อิจิโกะใช้ร่างฮัลโลได้ไหมหรือเปล่า เออนั่นลูเจีย
Ready?
อืม โอ้โอ้
その調子だ。
อืม เรียบร้อย เป็นไง สัตว์มันโหดมาก ข้ามไปเลยนะจะรีบไปรีบไปนะ ไม่สู้กับอันนั้น สัญญาณนั่นเอง
Can you survive? Ready?
見せてやれるのは一瞬だ。
ถอยไปเยอะ เรียบร้อยชนะแล้ว ง่ายปะล่ะ <laughs> ขี้โกงชิบหายเลย ถ้าเร่งพลังสุดๆมันจะขี้โกงมากนะ ฟาดเอาฟาดเอา โอเค เราต่อกันยาว
Can you survive?
ไปเรื่อยๆ
Ready? Fight!
อิจิโกะชาเตอร์ ใช้ตัวอะไรเรื่อง เราต้องวัดกับอิจิโกะ อิจิโกะโหดวันขั้น ไปดู จะตายไปแล้วเนี่ย
おとなしく負けを認めろ。
ข้ามแป๊บตอนนี้จบคนก็มาเล่นเกม โอเคเรากลับมาแล้วนะนี่คือแม่งตอนได้ล่าฮอลโลนะดูเราจะมาดูกันนะว่าจะโหดขนาดไหน คือสามารถได้3ร่าง แต่สู้ไอเซนแม่งร่างนั้นโหดชิบหายแล้ว หมั่นไส้ ถึงมันจะไม่เข้าสักดอกก็เถอะ
見せてやれるのは一瞬だ。悪いな。説明してる暇はねえんだ。ついてこれねえか。